วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเป็นครั้งแรกค่ะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะพร้อมกับตรวจเยี่ยมการจัดระเบียบชายหาดหัวหินตามนโยบายคืนความสุขให้คนไทยของรัฐบาลแล้วก็มีโอกาสพบกับผู้ค้าตลาดฉัตรชัยที่มาให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองค่ะ ภารกิจในการลงพื้นที่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็เริ่มจากการเยี่ยมพบปะผู้ค้าและก็ประชาชนในตลาดฉัตรชัยหรือว่าตลาดเจ็ดโค้งท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะก็มีพี่น้องประชาชนนะคะมารอต้อนรับแล้วก็มอบดอกไม้นะคะเป็นดอกกุหลาบให้กำลังใจพร้อมกับขอถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยังสนใจสอบถามเรื่องของราคาสินค้าชนิดต่างๆโดยเฉพาะพืชผักอาหารทะเลและก็ไข่ไก่พร้อมกับขอร้องให้ผู้ค้าช่วยกันคงราคาสินค้าเอาไว้นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนซื้อของได้ในราคาที่ไม่แพง ขณะเดียวกันค่ะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็ยังร่วมกันร้องเพลงคืนความสุขนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวภายหลังการตรวจที่ตลาดฉัตรชัยนะคะว่ารู้สึกมีความสุขเมื่อมีคนมาแสดงความจริงใจให้และก็ถือเป็นแรงใจให้กับการทำงานในอนาคตด้วยค่ะ
ประชาชนเนี่ยเขาก็มาแสดงความจริงใจให้กับผม แต่ความทุกข์ก็มีคือความทุกข์คือสิ่งที่ผมสัญญาไว้ว่าผมจะทำเนี่ย เนื่องจากเวลามันมีจำกัดไงผมจะทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยแต่เขาก็บอกให้กำลังใจผมนะก็ผมก็ฝากไปถึงที่อื่นด้วยนะผมไม่ได้ทำแค่ตรงนี้ผมทำทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน แต่มันต้องใช้เวลา
วันนี้ถือเป็นยาชูกำลังได้ดีไหมคะที่มาเดินครั้งนี้
กำลังผมเหลือเฟือไม่ต้องชูอันนี้คือเป็นแรงใจให้ไปอนาคต แรงผมเยอะน่ากลัว
สู้ต่อนะ
สู้ดิ
หลังจากที่ได้รับกำลังใจจากพ่อค้าแม่ค้าและก็ชาวบ้านหัวหินแล้วนะคะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางต่อไปยังชายหาดหัวหินนะคะเพื่อตรวจดูการจัดระเบียบชายหาดพร้อมกับกล่าวปราศัยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการริมชายหาดที่มารอต้อนรับ สำหรับการรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมนั้นนะคะก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 2,000 นายเฝ้าดูแลเข้มงวดทั้งยังมีการระดมกำลังทหารจากหน่วยงานต่างๆทั้งในและก็นอกเครื่องแบบมาเฝ้าระวังดูแลรักษาความปลอดภัยอีกประมาณ 1,000 นายด้วยค่ะ นอกจากนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าการจัดครม.สัญจรครั้งต่อไปนั้นนะคะทางคณะรัฐมนตรีเองนั้นจะไปในพื้นที่จังหวัดใดบ้างเพราะว่าในส่วนที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้นะคะก็ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ